คนคุยมามาหายหายโอเค อย่าไปซีเรียสกับเขาค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยตัวเราอะอาจจะดึงดูดเขาไม่มากพอ หรือว่าอาจจะคุยด้วยแล้วน่าเบื่อ ประเด็นก็คือให้เรามีความสุขกับตัวเอง แล้วก็ไม่ต้องผู้หญิงอะฟังนะลูก เวลาที่มีคนคุยมาจีบ หรืออะไรก็แล้วแต่คนมาจีบ เราไม่ต้องพยายามพลีตัวเองขนาดนั้น เราให้เขา ทักหาเราให้เขาพยายามให้เราอะดีแล้วเราก็ตอบเขาบ้างคุยเขาบ้าง แต่ประเด็นก็คือให้เขาตอบประมาณสัก70%เราตอบกลับประมาณ 50%นึกออกไหม ประมาณนี้อย่าเราอย่าเยอะเราบางคนแม่ง 90%ผู้ชายตอบมา 20%อย่างเงี้ยผู้ชายก็จะรู้สึกว่าคนคุยก็จะรู้สึกว่าแบบเราลุกเขามากเกินไปนะคะดังนั้นเนี่ย เขาหายก็ปล่อยเขาไปค่ะมันมีโอกาสมันมีสิทธิ์ที่คนคุยจะมามาหายหายเพราะว่าเรายังไม่ได้ชัดเจนเรายังไม่ได้เป็นอะไรกันดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะหยุดอยู่กับเขาแค่คนเดียวเราควรที่จะบริหารเสน่ห์คุยกับคนอื่นๆด้วยประเด็นที่ส่วนใหญ่ที่ซีเรียสว่าคนนี้ทำไมมามาหายหายเพราะว่า เราคุยกับเขาคนเดียวเราโฟกัสเขามากเกินไปพอเราโฟกัสเขามากเกินพลังงานของเราที่ส่งกับเขาอะ มันก็รู้สึกว่ามันหนักไปอะนึกออกมามันก็แค่มาคุยเองปะวะอะไรจะอะไรขนาดนั้นนึกออกไหมดังนั้น ให้มันเบาๆนะคะเวลาที่คุยกับผู้ชายให้ทุกอย่างมันเบาๆสบายๆไม่ต้องซีเรียสหัวเราะมีความสุขเบิกบานไม่ต้องไปตามจี้ว่าทำไมเธอหายไปไม่ ฟังนะถ้าคุณยังไม่ใช่แฟนเขาคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกเขาว่าเขาต้องทำอะไรเขาต้องโทรหาคุณทำไมเขาหายไปคุณไม่มีสิทธิ์คุณเป็นแค่คนคุยดังนั้นคุณต้องมีพลังงานที่ดีพลังบวกเท่านั้น อย่าส่งพลังลบไปช่วงเวลาที่กำลังรู้จัก ช่วงเวลาที่ผู้ชายมาจีบเราคือช่วงเวลาที่ผู้ชายตกหลุมรักเราดังนั้นเราต้องขุดหลุมให้ลึกที่สุดโอเคป่ะให้เขาตกในหลุมนั้นที่เห็นว่าเราน่ารักเราไม่ได้แบบตามเขาไม่ได้จี้เขาให้เขาอยู่ในหลุมนั้นให้เขามโนจินตนาการว่าเราเป็นคนที่น่ารักเป็นแฟนเมื่อไหร่ค่อยเช็คบิล เป็นแฟนเมื่อไหร่ค่อยเช็คบิลนึกออกมา